กอตกแรงเบนก็กําลังจะย่างออกกําลังกายแล้วก็ย่างออกไปหาซื้อแนวกิ่นยู่น่าฮงเฮียนหน้าฮงเฮียน,ยน,ยนยก็จะมีฮานอาหารขายของกินซุกขายพักหลายหลายก่อนสิย่างออกไปก็ต้องผ่านคณะเฮียนของเบนตอนนี้ก็ย่างออกกําลังกายตอนแรงบรรยากาศด,ดีดีอันนี้คือกกไม้ใหญ่หน้าฮงเฮียนหรือว่าหน้าคณะของเบนเลย มือนี้ก็ได้เลิกงามยามดีขึ้นอยากปลูกหัวพักบัวแต่ก่อนหน้านี้เบนก็ได้ปลูกหัวพักบัวไปแล้วแต่ปรากฏว่ามันตายโอ้ยเสียใจแหงมันมันบกขึนซ้ำบนก็เลยซื้อพักบัวมาใหม่บ่มีความแบบลมเลิกอีกนะมีความพยายยามอันนี้ก็จะเป็นส่วนพักบัวเก่าของเบนที่ยังหลอดอยู่กับมีแต่ประมาณหกหัวอันนี้เบนก็ซีมาตื่มไส้ขุมที่เบนเก็บออกไปแล้วหัวพักบัวที่เบนซื้อ มาตอนนี้หรือว่าฮอบนี้นะก็คือหัวใหญ่กวัวเก่าฮอบนี้ต้องได้กลิ่นต้องใหญ่เป็นการทดลองเฮดสวนพักขนาดน้อยของเบนอยู่ที่หอพักเดินเฮดสวนพักนี้ก็จะเป็นาดาดฟ้าที่อยู่ชั้นสองของหอพักเบนก็นได้เหตุการณ์ปลูก ผักปลูกหญ้าเป็นการเทสสวน่าทั้งข่างหอพผักเลยก็ว่าได้แต่บ่ฮห้วสีได้กินอยู่บ่เ็ดไปหอบหนึงแหละแต่บ่เป็นอย่างเนาะหอบนี้ต้องได้กินนยังใ,ให้ทุกคนมาเห็นถึงวิธีปลูกผักของเบนว่าสิได้กินอยู่บ่มันลุ้นซอยเบนแน่หัวผักบัวหอบนี้ก็คือใหญ่ใหญ่อันนี้จะเป็นสภาพหัวผักบัวก่อนหนี้ที่เบนนามาปลูกแต่มันมีขนาดน้อยเบิ่งมันบ่จับเลยเบ่บยมีหากออกมาเลยเน่ามันเปื่อยเบิดเลยหานาะเบนก็เลยเก็บเอาตะเกาที่ มันตายแล้วฮะออกมาทิมแล้วก็ซื้อต้นใหม่มาปลูกแทนหอบนี้ค่ะต้องด้กินเหลือบ้ากหลายๆตะเลงก็เสียไ้ไปพัดใส่ไข่ก,กินแล้วแหละเบิงส่งหลังจากที่ปลูกต้นไม้ไม่อย่างแล้วฮขาก็สมาอวดผลงานนี่ไมกคาเดนหรือว่าส่วนน,น้อยของเบนงามอยู่บอผ่านอยู่บอทุกคนหลังจากที่เฮาได้ปลูกลงไปแล้วเฮาก็ เหตุการณ์ฮดหนอกหดน้ําให้มันมีความสุ่มในดิเนเบนตอนตอนเบนหดน้ํฮะนะเบนพันลืมกดท้ายงงตัวอ,อีกท่าน,นึงก็คือหดแล้วบลแล้วงวกมาเบิง่งเอ้ยังบวไ้กดท้ายอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางหลังหอของเบน,นก็คือธรรมชาติที่สุดหลังจากที่ปลูกหัวผักบัวบไม่ยังแล้วเบนก็สีตักเครื่องเพราะว่ามือนีก็ค่อนข้างที่จะอากาศดีมีแดดและกาลมเบนก็เลยสีเหตุการณ์ตาื่องพร้อม พอตกแรงเบนก็กำลังจะย่างออกกำลังกายแล้วก็ย่างออกไปหาซื้อแนวกินอยู่หน้าหงเฮียนยหน้าหงเฮียนยก็จะมี้านอาหารขายของกินซุกขายพักหลายหลายก่อนสิย่างออกไปก็ต้องผ่านคณะเฮียนของเบนตอนนี้ก็ย่างออกกำลังกายตอนแรงบรรยากาศด,ดีดีอันนี้คือกกไม้ญ่หน้าหงเฮียนหรือว่าหน้าคณะของเบนเลย พอ,อยางออกกําลังกายแล้วก็ยางออกไปซื้อเครื่องซื้อแนวกินเข้ามากินบอกว่าจะเป็นพักเป็นมากไม้คืออยากแนวหวานๆก็เลยซื้อมะก,ก้วยมาจากหวีหนึ่งอันนี้แมนคลิปวีดวีโอก่อนหน้านี้ที่เบนได้เฮ็ดแนวกินก็คือเบนได้เอาหัวพักบัวใหญ่ที่เหลือจากการปูกอยู่หลังสวนของเบนะนะมาเฮ็ดการคั่วหรือว่าพัดใส่กับไข่คือแซ่บแห้งเมนูนี้นะมาเบิ่งขั้นตอนที่เบนจะเฮ็ดเลยก่อนอื่นเบิดเบนก็มีไข่ยอยู่สองน่วยเบนก็เลย ตอกใส่ในโต๊ะนั่นแหละบ่มีบอลตอกก็เลยตอกใส่ในถ้วยหรือว่าจะเป็นเอ่อกล้องยางแะละเบนก็เลยตอกใส่สองน่วยแล้วก็เตรียมหัวพักบัวมาซอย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 ตอนนี้กําลังจะเป็นการสมแล้วก็จะซอยใส่จากสองหัวใส่กับไข่สำหรับการปรุงเมนูนี้ก็คือปรุงแบบบบตายตัวก็คือมีอย่างกระใส่ไปเลยตอนนี้น่ะเห็นอย่างที่แบบมันยังอยู่เล็กๆน้อยๆเบนก็จับมาใส่หลังจากนั้นเบนเห็นมะเพสเบนก็ไปเอามะเพสมา ใส่ตื้มอมีเพื่อเพิ่มความแบบเพ็ดอยู่เล็กๆน้อยๆจากสองน่วยตอนนี้ก็ใส่คโน แล้วก็ไปเห็ดน้ำปลากระจับน้ำปลามันซิดใส่หน่อหนึ่งให้มันหอมแล้วก็ตอด้วยพริกไทยซ้ำนี้แหละเครื่องปรุงที่เบนปรุงลงไปแล้วก็คนๆๆใส่ในหมอ้อตอนนี้จะเป็นซุกแล้วกินหอมแหงหอมแบบกลมๆหลังจากที่มันขึ้นควันมันซุกมาอย่างเรียบร้อยฮะนะเบนยังผัดไปอีกเพราะว่าเบนมากินแบบกรอบๆเคยมีในหนึ่งฮนะนงาะนี้หน้าตามันสิเป็นประมาณนี้